คุณผู้ชมกำลังหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox กันอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำร้าน Infenxy Shop บริการรับฟาร์มเกม Roblox กด Game Pass ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star และ map อื่นๆอีกมากมาย ถ้าคุณผู้ชมสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้เลยนะครับ คุณผู้ชมกำลังหาร้านรับฟาร์มราคาถูกกันอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำร้าน เจ็ด เค Hunter ร้านรับฟาร์มราคาสุดคุ้ม มีทั้ง map Blox Fruits King Legacy และมีโปรโมชั่นอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้เลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง FPP TV เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมมาบอกแนวทางการเล่นในโทรศัพท์ ให้เก่งขึ้นในฉบับของ FPP TV ก็คือฉบับของผมเอง ก็เป็นฉบับที่แบบว่าผมอะเล่นเองแล้วก็ฝึกเองเล่นจริงใช้จริงนะครับผมอ๋อก็คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปใช้กันได้นะครับ หลังจากรับชมคลิปนี้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว เออ งั้นเราไม่พูดมากแล้ว ผมไม่พูดมากแล้วคุณผู้ชม งั้นเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าผม ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหานะ คุณผู้ชมฝากกดไลค์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง FPP TV ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย ฝากด้วย ไป งั้นเราไม่เสียเวเสียเวลสละอาละ งั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าผม Let's go ครับผมแหม่เสียงแหบ เมื่อกี้พูดจนลมหมดไป อย่างแรกที่คุณผู้ชมต้องมีคือโทรศัพท์ที่แรงนะครับผมอ่ะอย่างผมเนี่ยใช้โทรศัพท์ Redmi Note สิบ ห้าจี นะครับผมอ่ะก็แรมแปดนะครับ ก็โรมก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมอ่าก็คุณผู้ชมสามารถที่จะ หาใช้กันได้นะครับผมเอาหรือแบบราคาถูกกว่าผมก็ได้แต่แบบขอให้มันแรงอ่ะพอเล่น Blox Fruits ลื่นนึกออกปะเออเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเกม Blox Fruits เนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับ ping นะครับผม ping เน็ตแล้วก็โทรศัพท์ที่ลื่นนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมนะคือบางทีอาจจะแบบไม่โดนเอ่อบางทีอาจจะไม่ตรงกับความคิดเห็นคนอื่นเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับผมแล้วมันขึ้นอยู่กับความลื่นหนึ่งความลื่นสอง ping สันแล้วก็สามเนี่ยคือเน็ตนะครับผมอ่ะแนะนำว่าคุณผู้ชมหาโทรศัพท์ที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับอ่ะอย่างผมเนี่ยก็ Redmi Note สิบ ห้าจี เนี่ยก็มันบอกอยู่แล้วว่า ห้าจี มันสามารถที่จะเชื่อมต่อ ห้าจี ได้นะครับผมอ่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะหา หาโทรศัพท์ที่ราคาถูกกว่านี้ แล้วก็ มาหามาหาเล่นกันได้นะครับผมอ่ามันมีถูกกว่านี้และแรงพอๆผมอยู่นะอ่าไม่จำเป็นต้อง Redmi Note สิบ นะครับผมอ่ะ ก็คือทำไมผมบอกว่าให้ใช้โทรศัพท์ที่ลื่นแล้วแรงใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปิงด้วยครับ คือใครปิงดีกว่าเนี่ย เช่นคุณผู้ชมปิงอยู่ที่สองร้อยใช่ป่ะ แล้วไอ้คนที่เราสู้ด้วยเนี่ยมันปิงแค่แปดสิบเว้ย คือการที่ปิงเรามากกว่าเนี่ยมันจะทำให้ skill ช้ากว่า นึกออกป่ะ อันนี้คือขออภัยในการที่ผมพูด ผิดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นตามที่ผมเข้าใจนะครับผมก็คือ ping สองร้อยเนี่ยก็คืออ่า skill ของเราอ่ะมันจะช้ากว่า ping ที่น้อยกว่านึกออกปะเช่น ping แปดสิบเนี่ย ping ยิ่งน้อย skill ยิ่งเร็วนึกออกใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คือผมเลยบอกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยหาโทรศัพท์ที่ลื่นอ่าพอประมาณอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ นะอย่างแรกเลยง่ายๆเลยคือมีโทรศัพท์ที่ลื่นเร็วพอที่จะเล่น Blox Fruits ได้นะครับผมโอเคคุณผู้ชมต่อไปเป็นวิธีที่สองนั่นก็คืออ่าการกด skill ในโทรศัพท์เนี่ยให้มันชินมากยิ่งขึ้นอ่ามันเหมือนกับการที่เราไปเล่นร้านคอมอะไรเงี้ยเราไปเล่นร้านคอมแล้วแบบ ไอตัวเลขนิ้วด้านขวาคุณผู้ชมนึกออกปะเราจิ้มแบบไม่ดูเว้ยเออเราจิ้มแบบไม่ดูก็คล้ายๆ Blox Fruits ในโทรศัพท์เลยเราต้องจิ้มแบบไม่ดู skill ก็คือเรามาแล้วคือแบบเราต้องแบบอย่างงี้ถือดาบเสร็จใช่ป่ะเราต้องใส่ skill เลยเว้ยเราต้องรู้เลย skill ที่เราจิ้มไปเนี่ยคือ skill Z แล้วอันนี้ก็ต่อด้วย skill X ก็คือแบบเราต้องจิ้มแบบไม่ดู skill แล้วก็ใช้อ่าแล้วก็โดนตรงนั้นจริงๆพอนึกออกใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าเออเล่นปั๊บเราจะ combo แล้วเราหันไปดู skill อย่างเงี้ยเราไม่ได้ดูหน้าจอคนเราก็กดปุ๊บอ่ะกดมั่วๆอย่างงี้คุณผู้ชมอันนี้อ่ามันจะทำให้เราเล่นไม่ไม่คล่องขึ้นนะครับผมมันจะทำให้เราไม่เก่งขึ้นใน โทรศัพท์นะคุณผู้ชมอ่าลองฝึกลองเราต้องไปฝึกในส่วนนี้ก่อนก็คือฝึกอ่า skill เนี่ยให้มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ ฝึก skill ให้อ่ากด skill ได้คล่องขึ้นก็คือกดแบบไม่ต้องดูนะครับอ่าเช่นโซอย่างนี้ฝึกโซฝึกกด skill ค้างอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะ เอ่อลองไปฝึกกันได้นะครับผมแนะนำว่าฝึกในส่วนนี้ก่อนนะครับโอเคคุณผู้ชมต่อไปเป็นวิธีที่สามนั่นก็คือฝึกสู้กับคนที่เล่นในคอมอ่าคุณผู้ชม ถ้าคุณดูเนี่ยอยากจะเก่งขึ้นหรืออะไรเนี่ยคุณผู้ชมต้องฝึกกับคนที่เล่นในคอมเว้ยถ้าไปฝึกกับคนที่เล่นในมือถือเงี้ยไปฝึกกับคนที่กากกว่าเราอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเออเราสู้ยังไงมันก็ชนะป่ะแบบเหมือนเราไม่ได้ฝึกกันเลยอะถ้าเราอยากจะฝึกจริงๆอะเราต้องฝึกกับคนที่เก่งกว่าเว้ยเออแนะนำว่าคุณผู้ชมเล่นในมือถือคุณผู้ชมสู้กับคนในคอมเลยตอนแรกๆคุณผู้ชมอาจจะแพ้เว้ยแต่คุณผู้ชมสู้ไปสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะจับทางได้เว้ยพอนึกออกป่ะมันจะแบบอ๋อเออไอ้นี่แม่งเริ่มใช้ combo นี้มันมันจะกด skill ตรงนี้นะมันจะโซมาตรงนี้นะมันจะแบบฝึกเปิดเคนด้วยอะไรอย่างนี้เออมันจะได้แบบฝึกเปิดเราจะได้เห็น step เขาว่าเขาเล่นยังไงอ่าโอเคคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับแนะนำว่าสู้กับคนในคอมนะต่อไปเป็นวิธีที่สี่คุณผู้ชมนะก็คือวิธีที่สี่เนี่ยอ่าก็แนะนำว่าให้ออกไปล่าค่าหัวจริงๆเลยหลังจากเราฝึกกับคนเล่นในคอมเสร็จแล้วก็คือพอ <laughs> ไม่ใช่พอบก็คือแบบเรามีฝีมือที่แบบพอประมาณแล้วก็คือ เรามีฝีมือที่พอประมาณแล้วแล้วเราก็ไปล่าค่าหัวจริงๆเลยเพื่อที่จะหาประสบการณ์นั่นเอง โอเคไหมคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าหากว่าเราสู้กับคนในคอมอย่างเช่นเพื่อนเราเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันไม่ได้ประสบการณ์หรอกครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีคนที่โหดกว่าเพื่อนเราหลายเท่าเลยนะเออมันเราจะได้เปิดโลกว่าคนเขาใช้ combo อะไรบ้างเขาเล่นยังไงเขามี step ยังไงเราจะได้ประสบการณ์ในการล่าค่าหัวมากขึ้นนะครับผมอ่ะก็เป็นนะผมอ่าก็เป็นเช่นผมในตอนนี้เนี่ยก็ ก็นะผมก็ใช้ฝึกประมาณนี้อ่ะตอนแรกๆเลยผมขอเล่าย้อนไปก่อนคือตอนแรกเนี่ยผมก็เล่นในโทรศัพท์กากเหมือนคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะจริงๆผมเล่นในโทรศัพท์กากมากกากแบบเหมือนคุณผู้ชมเลยกากกว่าคุณผู้ชมหลายคนอีกจริงๆแล้วก็ผมเนี่ยได้ไปฝึกกับกิวกิวนึงกิวซันต้าในเมื่อก่อนเลยช่วงช่วงกิวเปิดแรกๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะก็ช่วงเวลตันเจ็ดร้อยห้าสิบอะเออผมไปฝึกกับกิวซันต้าเว้ยแล้วก็ มันด้วยความว่าไงอะด้วยความที่ผมอยากเข้า clan ก็อยากว่าอยากชนะพี่เขาให้ได้ผมก็เล่นไปสายจุกตอนนั้นโทรศัพท์ถามว่าผมใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรผมใช้ vivo วาย สิบเอ็ด เว้ยคุณผู้ชมแล้วแบบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ vivo วาย สิบเอ็ด ผมใช้อ่อ oppo oppo อะไรไม่รู้แต่แบบกากมากอะคุณผู้ชมเข้าใจไหมเป็นเป็นโทรศัพท์ที่กากมากตอนเปิดฮาคิสังเกตอะมันแบบมันจะมีอะไรไม่รู้ว่ามาแปะกลางหน้าจอเว้ยเหมือนหน้าจอแม่งเสียเข้าใจปะมันเหมือนมีอะไรมาแปะกลางหน้าจอไม่รู้เว้ยเหมือนหน้าจอแม่งพังไปแล้วอะเออตอนเปิดฮาคิสังเกตนะนะเออผมก็ฝึกกับคนเล่นในคอมไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าผมเริ่มฝึกกับพี่อ่าของกิลซันต้าได้แล้วกับคนเล่นในคอมได้แล้วพอแบบ อ่าพอสู้กับเขาได้แล้วอะไรอย่างงี้ผมก็พัฒนาไปการล่าค่าหัวต่อ อ่าแล้วก็ไปเจอกับคนหลายๆคนเช่นพี่โคสินแล้วก็พี่จากกิลแพนโดล่าอะไรอย่างงี้ผมก็ขอฝึกด้วยขอสู้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคคุณผู้ชมสรุปง่ายๆเลยก็คือเราต้องฝึกตามนี้นะครับผมอย่างแรกที่ต้องมีคือหนึ่งโทรศัพท์ที่ลื่นที่สามารถเล่น Blox Fruits ได้แล้วมันเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้ด้วยยิ่งดีนะครับผมอ่ะสองก็คือกดใช้ปุ่ม skill เนี่ยให้คล่องขึ้นก็เหมือนเราพิมพ์ตัวเลขในร้านคอมในแป้นพิมพ์เนี่ยคุณผู้ชมเหมือนตัวเลขด้านขวาพิมพ์แบบไม่มองอ่ะประมาณนั้นเลยเอาประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมอ่ะอย่างที่สามเนี่ยคือฝึกกับคนเล่นในคอมนะครับอ่าพอเราฝึกกับคนเล่นในคอมเสร็จเราอย่างที่สี่คือออกไปล่าค่าหัวเพื่อที่จะหาประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราได้เก่งขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมก็ในคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ผมบอกไปคุณผู้ชมสามารถที่จะลองไปใช้และสามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะว่ามันฝึกแล้วพัฒนาขึ้นมาพัฒนามากยิ่งขึ้นหรือเปล่าเนาะโอเคคุณผู้ชมผมขออภัยสำหรับที่ผมพูดแล้วเสียงมันแหบหรือพูดไม่ชัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าผมพูดไม่เป็นคนที่แบบว่าพูดไม่เก่งอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบายครับ